สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครูกิ่งเช่นเคยในวิชา ทัศนศิลป์หรือวิชาศิลปะค่ะ วันนี้ก็จะเป็นชั่วโมงสุดท้ายสำหรับเทอมนี้แล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมเคลียร์งานค้างกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูกิ่งมีคลิปดีๆ เกี่ยวกับศิลปะ มาให้นักเรียนได้รับฟังและรับชมกันนะคะ ศิลปะคืออะไร ความหมายของศิลปะคืออะไร วันนี้นักเรียนจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อพร้อมแล้วไปรับฟังรับชมกันเลยค่ะ
การจะเรียนศิลปะนะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าศิลปะคืออะไร มีความหมายยังไงแล้ว การที่เราจะทำความเข้าใจหรือสร้างสรรค์ผลงานให้สมบูรณ์เนี่ย ก็จะเป็นไปได้ยากนะครับ แต่ว่าการจะจำกัดให้แน่นอนว่าศิลปะคืออะไรนั้นก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับ จนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่า ศิลปินแต่ละยุค นะครับ แต่ละสมัยก็สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ทฤษฎีศิลปะสมัยหนึ่งก็อาจจะขัดแย้งกับอีกสมัยหนึ่งอย่างตรงกันข้ามนะครับ ทฤษฎีเนี่ย มันเกิดขึ้นหลังจากที่ศิลปินสร้างสรรค์ผลงานไปแล้วทั้งสิ้น ศิลปะเนี่ยถ้าถามคนทั่วไปเขาก็จะนึกถึงการวาดรูป การ วาดเส้น นะครับ การทาสี การปั้น การแกะสลักอะไรพวกนี้นะครับ หรือเปล่า แล้วก็ถ้าเราไปถามคนที่เขามีความรู้บ้างนะครับ เขาอาจจะตอบว่า งานศิลปะก็คืองานจิตรกรรม งานประติมากรรม หรือว่างานสถาปัตยกรรมอย่างนี้นะครับ ในสมัยโบราณเนี่ย นักปราชญ์ ให้ความหมายของศิลปะว่า ศิลปะคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น มิได้เกิดจาก ธรรมชาติ นะครับ ดังนั้น พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ที่เป็นพระอาทิตย์จริงๆนะครับ ที่เราไปดูเราไปเที่ยวนะครับพระอาทิตย์กำลังตก เป็นภาพที่สวยงามนะครับหรือว่า รังนก ที่เราไปเจอในป่านะครับหรือแม้กระทั่งช้างวาดรูป ที่เราไปเที่ยวไปเจอนะครับ หรือว่าอื่นๆนะครับบางอย่างอาจจะมี คุณค่าและความงาม แต่สิ่งเหล่านั้นก็ไม่ใช่ศิลปะนะครับเพราะว่า เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ นะครับเราไม่สามารถที่จะไปห้ามพระอาทิตย์ตกได้ นะครับ การทำรัง ของนกก็เป็นไปตามวัฏจักรของธรรมชาตินะครับ หรือว่าช้างที่วาดรูปได้ก็ ไม่ได้เกิดจากสัญชาตญาณนะครับเป็นการที่ช้างเนี่ยอาจจะถูกบังคับ อาจจะถูกฝึกฝนมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เหล่านี้ก็ไม่นับว่าเป็นศิลปะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรูปถ่าย นะครับรูปถ่ายจากกล้องรูปถ่ายวิวทิวทัศน์หรือรูปถ่ายคนอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าจะเป็น หินแกะสลักนะครับตามถ้ำตามผนังหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับหรือว่า จะเป็นภาพเขียนนะครับ อะไรก็ตามนะครับที่หลักที่กล่าวมาแล้วแม้จะสวยหรือไม่สวยก็ตามนะครับ มีรูปร่างที่น่าเกลียดเพียงไรนะครับก็นับเป็นศิลปะทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ศิลปะเนี่ยแบ่งตามจุดมุ่งหมายของการสร้างได้2ประเภท ก็คือวิจิตรศิลป์นะครับ วิจิตรศิลป์ก็คือศิลปะที่สร้างขึ้นเพื่อ ความสวยงามนะครับเป็นการชื่นชมคุณค่าของศิลปะ นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือประยุกต์ศิลป์ คือศิลปะที่สร้างขึ้นเพื่อประโยชน์อย่างอื่นนอกเหนือจากคุณค่าทางความงาม นะครับบางที่อาจจะบอกว่าสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ใช้สอยก็แล้วแต่ ศิลปะสามารถแบ่งตามลักษณะของการแสดงออกได้5สาขานะครับ อันนี้อาจจะคุ้นหูเรานะครับก็คืออันที่1คือจิตรกรรมก็คือการแสดงออกของสี ประติมากรรมเป็นการแสดงออกของปริมาตร สถาปัตยกรรมเป็นการแสดงออกทางโครงสร้าง และปริมาตร วรรณกรรมเป็นการแสดงออกทางภาษา ดนตรีและนาฏกรรม เป็นการแสดงออกทางเสียงและการเคลื่อนไหวทางร่างกาย นอกจากนั้นแล้วนะครับยังแบ่งตามลักษณะของการสัมผัสได้3สาขานะครับก็คืออันที่1คือทัศนศิลป์ ก็คือการสัมผัสทางตานะครับเช่นพวกงานจิตรกรรม ประติมากรรมสถาปัตยกรรม อันที่2ก็คือโสตศิลป์นะครับ เป็นการสัมผัสทางหูได้แก่พวกดนตรีนะครับ แล้วก็ โสตทัศนศิลป์นะครับเป็นการรับสัมผัสทั้งทางตาและทางหูนะครับ ได้แก่พวกนาฏศิลป์นะครับแล้วก็การแสดงภาพยนตร์อะไรพวกนี้นะครับ ความหมายของศิลปะเนี่ยยังมีพวกนักประพันธ์นะครับแล้วก็นักปรัชญาต่างๆเนี่ย ให้คำจำกัดความไว้มากมายนะครับ เพลโตเนี่ยบอกว่าศิลปะคือการเลียนแบบเลียนแบบอะไรก็เลียนแบบธรรมชาติครับ การ ทำซ้ำนะครับในรูปแบบของสิ่งที่มีอยู่แล้วนะครับก็คือเราไปลอกเลียนแบบธรรมชาตินะครับไปทำให้เหมือนกับธรรมชาติ อริสโตเติลเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของเพลโตนะครับบอกว่าศิลปะคือตัวแทนของชีวิต คือ ศิลปะเนี่ยไม่ได้เลียนแบบธรรมชาติตรงๆนะครับแต่ว่าใช้ธรรมชาติเป็นตัวแทนในการแสดงออก ถึงความจริงนะครับ ก็มีนักปราชญ์อีกหลายท่านนะครับบอกว่า ศิลปะคือการแสดงออกเป็นการค้านทฤษฎีที่ว่าศิลปะคือการเลียนแบบธรรมชาตินะครับเพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกนะครับ แต่ศิลปะจริงๆแล้วเนี่ยต้องแสดงออกถึงสิ่งที่อยู่ภายในนะครับก็คือพวก อารมณ์และก็ความรู้สึกนะครับ เฮอร์เบิร์ต รีดบอกว่าศิลปะไม่ได้เลียนแบบธรรมชาตินะครับ เมื่อศิลปินเขียนภาพทิวทัศน์เนี่ยเขาไม่ได้แสดงออกถึงลักษณะของภาพทิวทัศน์นะครับแต่ว่าเขาอยากจะบอก ถึงบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับทิวทัศน์ต่างหาก นะครับ ซึ่งก็หมายถึงพวกอารมณ์ หรือการสัมผัสอะไรพวกนี้นะครับที่แฝงอยู่ในธรรมชาตินะครับออสการ์ไวลด์เนี่ยบอกว่าธรรมชาติเนี่ยเลียนแบบศิลปะ นะครับ เช่นว่าการที่เราจะจัดสวนเนี่ย จากต้นไม้เนี่ยให้สวยงามเนี่ย เราก็ต้องศึกษาจากศิลปะนะครับศึกษาจากภาพถ่าย ศึกษาจาก ทักษะการจัดวางนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าเราชมผู้หญิงคนหนึ่งว่าสวยงามเนี่ย ผู้หญิงคนนี้สวยงามราวกับภาพวาดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ โรเจอร์ฟรายบอกว่าศิลปะคือรูปทรง หมายถึงโครงสร้างที่มีระเบียบนะครับ มีความหมายแล้วก็ ประกอบขึ้นด้วยทัศนธาตุนะครับ ซิกมุนด์ฟรอยด์เนี่ยบอกว่า ศิลปะคือความปรารถนาครับ ศิลปินเนี่ยชอบ ที่จะเพ้อฝัน นะครับอยากทำอะไรแปลกๆใหม่ๆตลอดเวลา แล้วก็บางคนเนี่ยก็ไม่ได้ฝันเปล่าๆนะครับเขาพยายามสร้างสรรค์ สิ่งที่เขาฝันเพื่อให้คนอื่นได้เสพนะครับหรือได้เห็นความฝันอันนั้นด้วยนะครับ จอห์นดิวอี้บอกว่าศิลปะคือประสบการณ์ครับ การมีชีวิตสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมเนี่ยสิ่งแวดล้อมก็จะทำให้เรามีความคิดและอารมณ์ นะครับซึ่ง เป็นประสบการณ์ ประสบการณ์เนี่ยก็มีทั้งแบบที่ธรรมดาครับไม่ได้น่าจดจำอะไรนะครับแล้วก็มี ประสบการณ์ที่พิเศษ นะครับน่าจดจำเป็นประสบการณ์แท้ที่มีระเบียบมีเอกภาพ เหมือนกับเอกภาพในทางศิลปะเลยนะครับ เบเนเดตโต โคเชและก็อีกหลายท่านนะครับบอกว่าศิลปะคือการเห็นแจ้งครับ การเห็นแจ้งคืออะไร การเห็นแจ้งก็คือการรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน นะครับบางทีก็ไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลนะครับการเห็นแจ้งเนี่ยเป็นความรู้สึก ตรงข้ามกับความคิด มีลักษณะใกล้เคียงกับสัญชาตญาณมากกว่านะครับการเห็นแจ้งก็คือการเห็นความจริง นะครับ จาก ทัศนะของนักปราชญ์ทั้งหลายที่กล่าวมานะครับ ศิลปะก็มีลักษณะเหมือนกันก็คือ การแสดงออกนะครับไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึก ความคิดประสบการณ์ ความงามการเห็นแจ้ง สัญลักษณ์ ความเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเป็นเหตุการณ์ ทั้งหมดนี้นะครับ คนจะเห็นได้เนี่ย หรือเราจะสื่อให้ใครเห็นได้เนี่ยก็ต้อง แสดงออกนะครับผ่านรูปทรง นะครับที่ศิลปินเลือกเอามาสร้างสรรค์นะครับ เราจึงสรุปได้ว่า ศิลปะคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น นะครับเพื่อแสดงออกซึ่งอารมณ์ความรู้สึกความคิดหรือความงามครับ